สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับไมค์ครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยของเซิร์ฟมา MC Google ใช่ไหมครับคุณเอทิว เซิร์ฟ MC Google
กูไม่รู้กูเมา
โดน remap ไปกี่รอบแล้วเนี่ย
สามรอบ
เออ โคตรโคตรเกือบจะร้องไห้เลย ไปแล้วเซิร์ฟกู โอ้โห
แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้ทำการ
พัฒนาขึ้นมาใหม่
นู้นแล้วนะครับ พัฒนา plugin เลยนะครับไม่มีเกียร์แล้วนะ <coughs> เกียร์ที่บินบินอยู่นี้จะไม่ได้เลยนะฮะ
ก็ เนื่องจากว่ารอบที่แล้วไม่การป้องกันน้อยมาก OP โดนแฮ็กไปหมดเลย ครับ ก็ตอนนี้มีสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมานิดหนึ่ง เอ้ยตอนนี้เซิร์ฟเราเปิดตามปกติยัง HQ
แล้ว
แป๊บนะเดี๋ยวมา
ยกเว้นอย่าง plugin เสียนะที่ไม่เปิดให้ตามเบอร์
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
<coughs> โอ้ยปวดตับ โอ้เย่
เพิ่งจะได้โปรแกรม Sony Vegas มาคราวนี้จะตัดต่อ อย่างเดียวเลย
เพิ่งได้
ฮะ
เหรอ
เฮ้ยมันเอาวิดีโอสองคลิปที่เพิ่งแปลงไฟล์เสร็จมายัดในอันเดียวกันได้ปะวะ
ก็ใช้ Sony Vegas
เออ เดี๋ยวกูลองอัดมั่วๆดูไอตัว title รายการกูทำไงวะกูทำไม่เป็นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวออกแบบ
ก็นี่คือ shop นะฮะ คลิปนี้ถ่ายกันยาวๆเลยคลิปเดียว ขี้เกียจหลายคลิปมันรก channel ก็ตอนนี้เซิร์ฟรับเพียงแค่20กว่าคนนะฮะ
52 morning
ก็ ใครเข้าก่อนได้เล่นก่อนนะฮะ บ้านหลังนี้กลับมาแล้วครับเหมือนเดิม ก็เพิ่งสร้างใหม่เมื่อไม่กี่วันมานี้ ทุกคน อย่าเพิ่งถามผมนะว่าทำไมเอาดาบเพชรเต็มไปหมดเพราะมันมี World Edit BR อะไรเนี่ยมันเอาออกไม่ได้ ก็อันนี้เป็นบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวาน
ไอ้ต้น
อะไร
มึงเข้ามาดูบ้านมีผู้อาศัยอยู่เต็มเลย
บ้านหลังเนี้ยเหรอ
บ้านหลังใหม่มึงอะ
นี่หลังเก่า
<laughs> เออหลังเนี้ย
ทำไม
<coughs> มีคนเลย โอ้นี่เดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว
แมน โอ้นี่คือพ่อบ้านนะฮะโอ้โหไปซ้ำอะไรกันมาเนี่ยสองคนนี้
โอ้
อือหือน้ำแดงเต็มปากเลยเห็นไหมเนี่ย
แล้วตอนนี้เราก็ได้มี plugin ใหม่นะครับลองฟันดูดิ
เอช
จริง
คล้ายๆว่ามันจะมีกระดูกออกมาครับแต่เราเก็บไม่ได้
ฟันพวกซอมบี้
เนี่ยฮะ แล้วก็เก็บเงิน
ลองฟันในซอมบี้ดูดิเลือดกระจายอ้าว
แล้ว เนี่ยเลือดกระจายครับ ฝากซ่อมให้กูด้วย เนี่ยครับเลือดกระจาย
ซอมเฮียอะไรกัน
พ่อของตาย เชี่ย ไอ้สัสเอ้ยเยตาบอน
เอ้ามึงซ่อมแล้วอุตส่าห์เสกมา64อัน
เอส ไม่ต้องละ ซ่อมเสร็จพอดี หมูกับซอมบี้ราคาทำไมมันเท่ากันเลยวะ
โอ้โอ้ ก็เดี๋ยวปรับ ให้
User joined your channel.
ไปดูหนัง
นี่
ก็ไม่เป็นไร
ไหมเฮดคิวดูหนังไหมเฮดคิว
หนังอะไร
หนังโป๊อะ
หนังพ่ออ่ะ
กำลังมันเลย
อันนี้
ไอสัตว์แม่งหนังโป๊เขากำลังข่มขืนอยู่เลยเฮียนี่นั่งดู
ตอนนี้
อ่ะดูดิ ดูดิ
โซนนี้ถูกปิดปรับปรุงเนื่องจากมีคนแฮ็กแมปนะฮะ
ดูดิ มันดีมีความสุข
User left your channel.
ไหนวะ
ไอ้เฮียแม่งหื่นไอ้หื่นเอ้ย
ไหน ต้องไปแวะดูกันหน่อยแล้ว
User joined your channel.
ดูยังดูยังดูยัง
ครับ
ไอ้หื่นไอ้หื่น
User joined your channel.
ไอ้หื่นเอ้ย โคตรหื่นเลย
User was moved out of your channel.
โอ้โหหนัง โป๊ออนไลน์
User was moved out of your channel.
ไอ้เหี้ย ผมรู้ว่า คุณผู้ชมคุณก็อยากได้
User joined your channel.
เว็บนี้เหมือนกันแต่ผมไม่แท็กให้ครับ
User was moved out of your channel.
โอ้โห
<laughs> อะไร
ไอ้เหี้ย
แม่งหื่น แม่งหื่นจ้ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกู AFK ก่อน
นี่คือเรือรบนะฮะแต่เราไม่ปล่อยให้รบเราเอามาตั้งโชว์เฉย
กูจะได้
ไอ้พวกเนี้ยมันเลียนแบบผมเนี่ยลำผมเนี่ยสวยกว่าเยอะเลยดูดิ ดูเปรียบเทียบกันไม่ติดหรอก เฮ้ย ไอเอสคิว
แล้วเดี๋ยวลองชกกันก่อนดิ นี่
เอสกูกลับมาเป็นแอดมินแล้วมึง
ก็พิมพ์ PVP อ่ะ แล้วมันจะชกกันไม่ได้
พ่อมึงตายเลือดกูไหลเป็น เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอื้อ โอ้โหเลือดไหลอู้
สัตว์ ไอ้เหี้ย โยพ่อมึงออกไปไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ยกดไม่ติด ไอ้เหี้ยหลบ เออ โอเคโอ้โหมันก็ไม่ได้ไกลจากสปาวเลยเนาะ คลิปนี้ไปเรื่อยๆขอความกรุณาอีกนะครับพวกมึง อย่ามาเงี้ยวขอโอพีพวกกู เพราะแค่นี้กูก็หนักกระบาลกับการดูแลพวกเกรียนๆทั้งนั้นแหละครับ ASQ พิมพ์ภาษาไทยแล้วพิมพ์ภาษาไทยได้แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่พิมพ์วะ
ก็ได้แล้วไง กูไม่มีตัวเกมภาษาไทย
เอ้าเจ้าของเซิร์ฟไม่มีโอ้โห
กูเก๋า
เจ้าของเซิร์ฟมันก็ซอกราวกับเพื่อนเลย มาดูบ้านที่ บ้านหลังนี้กันอยู่ โฮม ขายบ้าน เรียก แอดมิน HQ เท่านั้น ทำ สร้างโดย ไอ้ปาร์ค แม่งเขียนว่าโนกู
โง่ปานัด
เอ๊ะ ต้องไปส่อง ต้องไปส่อง อะไร
ทำไมกูกัด ถูกยิง
พ่อมึงโดนเด้าตูดเหรอ
เออ
อันนี้บ้านหลังนี้ ราคาสูงสุดที่เราจะขายคือ 50 ทูมันนี่ต่อหลัง อันนี้อะไร
ขายพ่อแม่งเราไม่เอาเปรียบนะครับ
อะไรหรือจะบล็อกละ 50
ไอ้พวกเหี้ย พ่ออะเราไม่เอาคนเล่นนะฮะ
ดู ไอ้นี่ก็มันขายไปแล้วคนหนึ่งมั้ง
อูลบ อุ้ย
นี่คือกังหันลมกับวิ หอนะฮะ ต่อไปเราก็จะสร้างเป็น เมืองใหญ่ๆเลย
User joined your channel.
ดูยัง HQ ดูยัง
ดูแลสัตว์ไอ้หื่นไอ้สัตว์ไอ้นรกเอ้ย
แม่มันมาเห็นจะ ว่าไงวะเนี่ย
User left your channel. User joined your channel.
ใครตาย
ชอบนะหน้า HQ เก็บไว้นะหน้า
ไปแกล้งคนอื่นเขาไอ้ตูด
เวลาตอนกลางคืนเปิดดูนะหน้า ไป HQ
What the fuck
User left your channel.
เฮ้ย
ช่วยกูด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
<laughs> อะไร อะไร โอ้โห อ้าว ผมตีเหรอ ผมตีผิดคนอ่ะ โทษที เฮ้ย ออกไม่ได้
ช่วยกูด้วยกูคือโก
User joined your channel.
เมื่อมึงต่อยอยู่ในบ้านแล้วกันนะ
ไรเดอร์
กูไม่รู้กูเมาใครกันเนี่ย
User left your channel.
เอือแกละไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กูมีดาบเพชรนะเว้ย
กูก็มีดาบเพชรนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเลือดกูหลอดเดียวหยุดหยุดหยุด อย่าเพิ่
ไม่หยุด
ง ไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยกูตาย สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
โอเค หมวกโถส้วมกูยังอยู่ ไอสัตว์นี่ เดี๋ยวต่อไปมีผลงานอะไร เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างบ้านมั้งต่อไป แล้วก็สอนทริคต่างๆ ก็ตอนนี้ก็เลื่อยเปื่อยไปก่อน เดี๋ยวรอเซิร์ฟไอ้เจ้านัดเปิด แล้วเราจะ survival กันอีกทีนึง นะฮะ งั้นขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะ